จ่ายเบี้ยประกันที่พอดี จ่ายเบี้ยประกันที่พอเหมาะ ไม่เพิ่มภาระค่ะ สำหรับเบี้ยประกันคือจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายให้บริษัทประกันในแต่ละปี มันจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับทุนประกันที่เราทำไว้ค่ะ ทุนประกันที่มันมากเกินไปจะทำให้เรามีภาระในการจ่ายเบี้ยประกันที่มากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของประกันชีวิต แนะนำในส่วนของเบี้ยประกันไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อปีค่ะ แต่ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมากเกินไป เพราะเรามีภาระเยอะ เราสามารถค่อยๆปรับลดลงตามความเหมาะสมได้ค่ะ และที่สำคัญอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถเลือกโหมดการชำระเป็นแบบรายเดือน รายสามเดือน หรือว่ารายหกเดือนนะคะ หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบรายปี แล้วก็ตัดผ่านบัตรเครดิตเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนของโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทประกันนั้นๆค่ะ ยอดจะถูกตัดเต็มจำนวน และเราค่อยๆทยอยจ่ายกับบัตรเครดิตได้ค่ะ สำหรับบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตในตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือน สี่เดือน แล้วก็ หกเดือนค่ะ ถ้าหากใครสนใจแบบประกันดีๆ แบบประกันคุ้มๆ สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ